เมื่อวันที่ 10 มกราคม พลตำรวจเอกวิระชัย ทรงเมตตา รักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพร้อมคณะ ลงพื้นที่ร้านเพชรทองออโรร่า ห้างโรบินสัน ตำบลกกโก อำเภอเมือง จังหวัดลพบุรี หลังคนร้ายบุกเดี่ยวใช้ปืนเก็บเสียง ปล้นทองรูปพรรณหนัก 28 บาท มูลค่ากว่า 600,000 บาทอย่างอุกอาจ และแสดงความโหดเหี้ยมด้วยการยิงพนักงานร้าน กับรปภ.ของห้าง และกราดยิงใส่ประชาชนที่ไม่รู้อิโหนอิเหน่ กระสุนถูกเด็กชายวัย 2 ขวบที่มาเดินห้างกับมารดาเสียชีวิต รวม 3 ศพ และมีผู้บาดเจ็บอีก 4 ราย พลตำรวจโทวิระชัยเปิดเผยว่าคนร้ายรูปร่างสูง เชี่ยวชาญในการใช้อาวุธ ลงมืออุกอาจโหดเหี้ยม ขณะนี้ระดมนายตำรวจฝีมือดีเร่งสืบสวนตามจับกุม พร้อมกำชับให้ใช้ความระมัดระวังหากคนร้ายต่อสู้ขัดขืน ตำรวจก็จำเป็นต้องยิงป้องกันตัว อาจถึงขั้นต้องจับตาย ขณะเดียวกันมีการตั้งรางวัลนำจับทั้งจากตำรวจ บริษัทออโรรา และภาคสังคมรวม 345,000 บาท ให้กับผู้แจ้งเบาะแสจนนำไปสู่การจับกุมคนร้ายได้สำเร็จ